สวัสดีครับ ช่างหาเรื่องทำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการขยายเขตนะครับแล้วก็ขอมิเตอร์ใหม่นะครับสิบห้าแอมป์นะครับสำหรับบ้านใหม่นะ สำหรับบ้านที่เราสร้างเสร็จนะครับเราก็จะต้องไปขอมิเตอร์ไฟนะครับเพื่อใช้ไฟนะครับกับทางการไฟฟ้านะ สำหรับบ้านเรานะครับก็สร้างมาทั้งหมดห้าปีนะครับห้าปีกว่านะก็สร้างด้วยตัวเองนะ แล้วก็ขอไฟแล้วก็เดินไฟทุกอย่างทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองทั้งหมดนะ ก็ จะมาพูดถึงในส่วนของการขยายเขตนะครับ ซึ่งสังเกตเห็นได้ว่า หน้าบ้านผมนะครับก็จะไม่มีนะครับสายเมนนะครับสายเมนไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ ตัดผ่านนะครับก็มีแต่ไฟแสงสว่างนะ สายเมนไม่มี ก็จำเป็นต้องขอขยายเขตนะครับ ซึ่ง สายเมนนะครับจะสุด สุดที่ต้นมะม่วงนู้นไกลๆนู้นนะ ต้นมะม่วง ก็จะเป็น เสาสุดท้ายนะครับที่เป็นสายเมนมานะแล้วก็จะมีบ้านหลังเนี้ย ซึ่งเราขอขยายเขตมานะครับก็จะมีเสานะ ที่มาปัก ปักให้นะครับหนึ่งเสานะครับแล้วก็ ลากสายมานะครับ ลากสายมานะครับ ที่หน้าบ้านผมครับแล้วก็ปักอีก หนึ่งเสานะครับเป็นสองเสานะครับ เนี่ยที่การไฟฟ้ามา เดินให้ครับสำหรับ การต่อลงหม้อนะครับเราเราก็จะต่อเองนะ อันนี้ผมก็ขึ้นขึ้นทำเองทั้งหมดนะ เนี่ย ก็เป็นความโชคร้ายของผมนะครับ ที่มีบ้านอยู่นานครับแต่ว่าไม่มีสายเมน ผ่านหน้าบ้านเลยเราก็ต้องไปขยายเขตถ้าถ้ามีสายเมนนะครับเราไม่ต้องเสียค่าขยายเขตเลยนะ นี่เราก็ต้องไปขอกันที่การไฟฟ้านะครับ หลังจากที่เราทำเรื่องขอนะครับทำเรื่อง ขอแล้วก็จ่ายเงิน แล้วนะครับเขาก็จะมา ปักหลักแล้วก็ ปักเสานะครับ แล้วก็เดินสายไฟให้นะ ขั้นตอนแรกแต่ก็ยังไม่มีหม้อนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็ต้องไปขอหม้ออีก ขอหม้อเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมา เดินสายไฟนะครับยี่สิบห้า square มิลนะ เข้าที่บ้านนะแล้วก็มีการต่อกราว์ดร็อดนะ สำหรับ การดำเนินงานการก่อสร้างนะครับ เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการ ขยายเขตนะครับ ก็จะมีนะครับการปักเสานะครับ ขออลนะครับขนาดเก้าเมตรนะครับจำนวนสองต้นต้นนี้แล้วก็ต้นไกลๆนู้น สองต้นนะครับ แล้วก็พาดสายอลูมิเนียม ขนาดห้าสิบ square มิลนะครับจำนวนสองเส้นระยะหนึ่งร้อยสี่เมตรนะครับ ก็ ราคาก็ รวมทั้งหมดแล้วที่เราจะต้องจ่ายนะครับก็อยู่ที่ ก็อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น สองหมื่น สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์นะ อันนี้เฉพาะขยายเขตนะ เฉพาะการขยายเขตครับเราก็ต้องไปขอที่การไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเขาก็ การไฟฟ้าก็จะมา ดำเนินการให้นะ นี่ก็ขยายเขตติดอันดับแรกครับเราก็จะมาเสียในส่วนของการขอหม้อไฟนะครับหม้อหม้อสิบห้าแอมป์นะ แล้วก็สายไฟนะครับสายไฟที่เรา เดินเข้าบ้านนะก็เป็นสายไฟ ยี่สิบห้า square มิลนะครับเป็นอลูมิเนียมสองเส้นนะ ก็จะเดิน มาภายในบ้านนะครับแล้วก็ เข้าที่ตู้คอน sumer นะครับ นี่ขึ้นข้างบนนะ ก็จะเป็นตู้คอน sumer นะครับนี้เราก็เดินไว้แล้ว ก็จะมีสายกาวนะครับอันนี้ ก็เป็นสิบหก square มิลนะครับสายสีเขียวนะ นี้เราก็ร้อยท่อมาร้อยท่อ ก็มา ต่อกราว์ดร็อดตรงนี้ กราว์ดร็อดเราก็จะตอกลงไปนะครับของตัวนี้ก็เราซื้อมาก็ เมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบเราก็ตอกลงไปมิดแล้วอันนี้เราก็มา จำตรงนี้เป็นสายทองแดงนะครับสายทองแดงสิบหก square มิลเนี่ย สำหรับเป็นสายกาวนะครับ เช็คง่ายๆครับว่าสายกาวเราโอเคหรือเปล่าว่ามันใช้ได้เราก็ลอง จับไฟมาเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็มา เอามิเตอร์จับกับสายกาวนะครับถ้าเช็คได้สองร้อยยี่สิบนะครับก็แสดงว่า แสดงว่า กาวของเรานะครับก็ตอกได้ถูกต้องนะครับหรือว่าจะเช็คโอห์มก็ได้ครับแต่ว่าเอาหลักการง่ายๆครับตอกลึกที่สุดนะตอกให้ลึกที่สุด ก็ช่วยในเรื่องของการ แก้ปัญหานะครับ อันตรายจากกระแสไฟฟ้านะครับลัดวงจรหรือ ไฟกระชากหรืออะไรต่างๆนะครับก็ช่วยได้ในการต่อกาวนะครับเกิดไฟช็อตไฟรั่วอะไรมันก็จะลงดินทั้งหมดเนี่ย สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับในการขอหม้อไฟ สิบห้า แอมป์นะครับ ก็อยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับห้าสิบ สตางค์นะครับ บวกกับค่าบวกกับค่าประกันมิเตอร์นะครับอีก สองพัน นะครับก็จะเป็น หกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์นะฮะ อันนี้ก็เป็นค่า ขอหม้อนะครับ ขอมิเตอร์นะครับขอมิเตอร์ เมื่อเราทำการขอมิเตอร์แล้วนะครับก็จะมีการไฟฟ้านะครับมาตรวจสอบนะครับว่าเราเดินสายไฟเรียบร้อยหรือเปล่ามีการต่อกาวเรียบร้อยไหมแล้วก็ตู้คอน sumer เรียบร้อยไหมนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะไม่ดูระบบภายในนะก็ดูแค่นี้เพราะว่าเขารู้ว่าระบบภายในเราก็ ปกติแล้วครับแต่ถ้าถ้าเขาเข้มงวดนะครับเขาก็จะมาดูทุกจุดเลยครับ แต่ส่วนมากก็จะผ่านหมดนะเพราะว่า เราเดินเดินสายกาวทุกจุดนะ ระบบไฟแสงสว่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ผ่านนะผ่านแล้วก็ แล้วก็ทางการไฟฟ้านะครับก็มาติดตั้งหม้อให้นะครับ เราก็จะทิ้งสายไฟไว้นะครับ สายไฟ เข้าบ้านครับไว้สองเส้นนะแล้วก็เขาก็จะมาจ้ำให้นะตรงนี้พอเขามาติดตั้งเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาจ้ำตัวนี้ให้นะครับอันนี้เป็นสายเมนจากการไฟฟ้าอันนี้ก็เป็นสาย ไฟที่เข้าบ้านนะครับ การไฟฟ้าก็จะมาจ้ำให้นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการขยายเขตแล้วก็การขอหม้อนะครับ สิบห้าแอมป์นะครับ ซึ่งเราก็คำนวณค่าใช้จ่ายมาแล้วนะครับทั้งหมดนะครับเบ็ดเสร็จนะ เบ็ดเสร็จที่เราขอ ติดตั้งขยายเขตแล้วก็ติดตั้งหม้อไฟสำหรับ หม้อมิเตอร์นะครับสำหรับบ้านใหม่นะครับ อันนี้ก็คำนวณให้คร่าวๆนะครับก็เป็น ขยายเขตนะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับประมาณนะ ขอมิเตอร์นะครับ หกพันหกร้อย นะรวมค่าประกัน แล้วนี้เราก็รวมสายไฟ กาวหลอด สายกาวทองแดง แล้วก็ตู้คอน sumer นะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วครับเบ็ดเบ็ดเสร็จนะครับก็สำหรับการขยายเขตแล้วก็ขอ มิเตอร์นะครับสำหรับบ้านใหม่นะครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายของผมก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อยหนึ่ง บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในการขอขยายเขตนะครับ สำหรับบ้านนะครับที่ไม่มีเมนไฟผ่านนะครับ ถ้าเราอยู่ห่างไกลหน่อยเราก็จะเสียค่าปักเสานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับแต่นี่ พอดีว่าอยู่ อยู่ใกล้กันครับประมาณห้าสิบเมตรนะไม่ไม่เกินห้าสิบเมตร เป็นเสาต้นสุดท้ายนะครับเราจำเป็นต้องขยายเขตมานะ เพิ่มเสาอีกสองต้นนะ สำหรับการเดินสายไฟหรือว่าอะไรนะครับทำอะไรนะเราก็ทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการขอมิเตอร์ใหม่นะครับหรือท่านใดนะครับที่สร้างบ้านใหม่แล้วจะต้องติดตั้งมิเตอร์ใหม่นะสิบห้าแอมป์หรือ ไปเปลี่ยนมิเตอร์ห้าแอมป์เป็นสิบห้าแอมป์อันนี้สิบห้าจากห้าแอมป์เป็นสิบห้าแอมป์เราก็เปลี่ยนมาแล้วเราก็เพิ่มเงินไป อีกประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทครับอันนี้สำหรับบ้านอีกหลังหนึ่งนะ แล้วเราก็ต่อกราว์ดร็อดแล้วก็เดินสายไฟใหม่นะครับสำหรับการเปลี่ยนห้าแอมป์เป็นสิบห้าแอมป์นะ แต่นี้สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็เป็น สิบห้าแอมป์แล้วครับไม่ไม่ขอห้าแอมป์แล้วก็ขอเผื่อไว้ละ ซึ่งบ้านนะครับบ้านบ้านที่เป็นบ้านบ้านเก่านะครับที่ใช้ไฟแบบระบบเก่าก็จะเป็น ห้า แอมป์ ซึ่งการใช้ไฟก็ไม่เพียงพอนะครับต้องเปลี่ยน ห้า แอมป์เป็น สิบห้า แอมป์นะ เราก็ต้อง ซื้อสายไฟ ยี่สิบห้า square mil นะครับเป็นอลูมิเนียมครับแต่ถ้าเป็น สิบหก square mil นะต้องเป็นทองแดงนะครับเราก็ซื้อมาติดตั้งเองนะ ติดตั้งเองทั้งหมดนะเดี๋ยวการไฟฟ้าก็จะมาติดหม้อให้นะ ก็คร่าวๆนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เราก็จะมีเรื่องดีๆนะครับเกี่ยวกับงานด้านช่างหรืองานต่างๆนะครับ เอามาแบ่งปันความรู้ให้กับ ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ